พี่น้อง ไผผ่านไปผ่านมา สัญจรไปมาเที่ยวเลยเที่ยวคาน หรือว่านักท่องเที่ยวก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไผมาก็แอดแนะนำนะคะ มากินกาแฟก่อน จั่งค่อยเดินทางต่อนะคะ มาถ่ายรูป ไปเบิ่งก่อน มื้อนี้แอดก็มากินกาแฟไปค่ะ มาฮอดก็มาทักทายดอกบัวตองสวยๆ ก่อนค่ะ มาพี่ค่ะ ค่ะ เฮ็ดหยังกันเนาะ ทำอะไรกันคะ
ใส่สตรอเบอรี่ค่ะ
ใส่สตรอเบอรี่ มาเบิ่งว่าแพ็คสตรอเบอรี่เด้อ ใส่น้ำจิ้มค่ะ ทุกคนค่ะ ใครไปใครมาได้มาจอดนะคะ มาจอดกินกาแฟ มาจอดถ่ายรูปค่ะ ตรงนี้นะคะ ฟาร์มสวนสตรอเบอรี่บ้านนาซาวเนาะ
ใช่ค่ะ
มีชื่อฟาร์มไหมคะ
มีไร่สตรอเบอรี่ลู่จักรวาลค่ะ
ลู่จักรวาล
ลู่จักรวาลค่ะ
ไร่สตรอเบอรี่ลู่จักรวาลนะคะ ก่อนจะถึง คันมาตั้งแต่เมืองเลยนะคะ ก่อนอีฮอดบ้านนาซาว คันมาจากทางเชียงคานก็ท้ายบ้านนาซาวเด้อค่ะ ก่อนจะถึงโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าบ้านนาซาวเด้อค่ะ เบิ่ง โอ้ย เพิ่นมีสตรอเบอรี่ขายพี่น้อง เบิ่งเนี่ย มีทั้งแบบอบแห้ง เป็นซอง เป็นแพ็ค เป็นกล่อง มีทั้งแบบสดนะคะ นี่เลยค่ะ สตรอเบอรี่ลู่จักรวาล มีทั้งสด มีทั้งสดทั้งอบ ของฝากของที่ระลึกก็มีค่ะ ที่สำคัญนะคะ นี่เลยค่ะ ไวน์ค่ะ ไวน์ ไวน์สตรอเบอรี่ เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้คือน้ำผลไม้นะคะ มีหลายแบบ มาจอดเบิ่งพี่น้อง มากินกาแฟ มาถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ลู่จักรวาลสตรอเบอรี่ ไร่สตรอเบอรี่เด้อค่ะ
สวนดอกไม้ก็สวยๆ นะ
ค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ เดี๋ยว มีของฝากของที่ระลึก มีกาแฟสดนำค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดที่มากินกาแฟสดค่ะ นะ แล้วก็ทางนี้มาพี่ตามมา เบิ่ง แอดสิพาไปเบิ่ง มาพบกับเจ้าของสวนกำลังแพ็ค
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงก็มาเที่ยวเชียงคานก็มาแวะที่สวนสตรอเบอรี่ลู่จักรวาลนะคะ
นี่ เจ้าของสวนกำลังแพ็คอยู่ นี่ปลูกอยู่ไหนบ้างคะเนี่ย
อันนี้ปลูกอยู่สวนอีกข้างใน
อ๋อ มีสวนอีกข้างในนะคะ ปลูกอยู่ที่เชียงคานนี่แหละค่ะ ปลูกเก็บมาแล้วก็มาแพ็คอยู่ตรงนี้นะคะ สดๆ นะคะ นี่ ใครต้องการซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกก็แวะจอดได้เลยค่ะ จอดไม่ซื้อไม่เป็นไร มาถ่ายรูปนะคะ มากินกาแฟสดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูสวนดอกไม้ก่อนเด้อ ค่ะ
แล้วก็มี
นะคะ
ปั่นด้วยนะคะ
นี่เลยค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ปั่นก็มี ต้องชิมซะละ อะไรนี่ อุ้ยพี่น้อง <laughs> มีแกะน้อยนำ <laughs> น้องแกะนะคะ นี่ไงคะ สวนดอกไม้ฟาร์มแกะค่ะ เพียค่ะ มาจอดมาเบิง บ่ได้ว่าตั้งแต่มาซื้ออย่างเดียวค่ะ มาถ่ายรูป เห็นบ่คะ มีการปลูกสตรอเบอรี่ด้วย โชว์ด้วย ดู ดอกไม้สวยๆ หน้าหนาวแล้วนะคะ มากันเด้อจ้า ทุกคน สวนดอกไม้ฟาร์มแกะ ว้าว สวยงามค่ะพี่น้อง มีสวยงามมากเลย เอา สวัสดีค่ะ <laughs> เที่ยวให้สนุกนะคะ
ครับผม
มาจากไหนคะ
มาจากในเมืองครับ
โอ้ย บ้านเฮานี่เอง
ครับผม
เอา ส่งเสริมการท่องเที่ยวไปเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ แอดก็มาถ่ายรูป มันสวยดีค่ะ ก็เลยมาจอดถ่ายรูปก่อน นี่ทุกคนค่ะ เอาเที่ยวให้สนุกนะคะ สวยงามค่ะ ทุกคนดู สวนดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้มีทั้งดอกอะไรนะ มาร์กาเร็ต เออ เนาะ มีทั้งมาร์กาเร็ต มีทั้งสร้อยไก่ เดี๋ยวพาไปดูสร้อยไก่นะคะ มาร์กาเร็ตนู่น สร้อยไก่ ป๊าดโถ พี่น้อง มีดอกไม้ มี 3 ปีบ่เหี่ยวนำ พุ้นนะ ฝนตกแล้วถืกฝนแล้วแฮงงาม พี่น้องเอ้ย ว้า ดอกสร้อยไก่ก็ได้ งามงามเลย มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ มาเจอเจ้าของเพจเที่ยวเลยนะคะ คุณยูนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้มาเจอกัน ถ้าไม่แนะนำนี้จำไม่ได้เด้ ต้องทักกันเด้อค่ะ
บ่ค่อยได้ออกสื่อปานใดครับ
เออ <laughs> ก็หัวตั้งแต่อันนั้นนี่แหละค่ะ ดีแล้วค่ะ ส่งเสริมเนาะ
ครับ
สิ่งไหนที่ดี สิ่งไหนที่งาม เฮากะโปรโมทซอยกันค่ะ เพราะว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวเนาะ เศรษฐกิจ
ครับ
เที่ยวให้สนุกเด้อ
ครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ <laughs> มาฮู้จัก มาจับกล้องให้หน่อย ขอถ่ายรูปกับนี่เลยค่ะ
โอ้
ว้าว ไม่ต้องอายค่ะ บ่ต้องอาย นี่ยังไม่ได้ปิดนะคะ ว้าว นี่เลย ยินดีค่ะ หัวแต่เห็นโตเป็นๆ
ครับผม นานๆ นานๆ ผมจะออกมาถ่ายแบบนี้แหละครับ จ้ะ ผมจะได้ออกสื่อ
อันพี่ก็คือกัน เฮ็ดงานประจำค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เขาก็มีงานอีกอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้าไปธุระนะคะ ไปธุระนะคะ มีโอกาสนะคะ ก็มาถ่ายบรรยากาศ ถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดใหม่ให้อันพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันค่ะ
โปรโมทบ้านเฮาเนาะ
โปรโมทบ้านเฮาค่ะ ซอยกันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวนี้โลกโซเชียล ยุคโซเชียลค่ะ ถ้าเราไม่โปรโมทจังหวัดของเรา แล้วใครจะโปรโมทเนาะ แม่นบ่คะ เอา โอเคค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักน้องยูค่ะ เพจเที่ยวเลยนะคะ คุณยูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ มานำเสนอค่ะ
ครับผม
จ้า เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
เช่นกันครับ
จ้า เห็นไหมคะ สุดยอดค่ะ เฮากะไปเบิ่งต่อค่ะ ทุกคน ไปเบิ่งสวนต่อ สวนดอกไม้ สวยงามค่ะทุกคน สวยงามแท้ๆ พี่น้องพุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ ไร่สตรอเบอรี่จักรวาล ลู่จักรวาล เด้อย่างมาเบิ่งแท้ สวยๆ สวนงามแท้ว่า เอาละค่ะทุกคนคะ เอาบรรยากาศสวนสตรอเบอรี่ลู่จักรวาลมาฝากเพื่อนๆ นะคะ ให้อาหารแกะได้ด้วยเห็นไหม ด้านโน้นก็มีแกะค่ะ มีแกะด้วยเด้อทุกคนค่ะ มีบ้านแกะ มีฟาร์มแกะด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มีฟาร์มแกะด้วย บรรยากาศดีมากทุกคน เอาละค่ะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ส่งเสริมช่วยกันค่ะ การท่องเที่ยวของจังหวัดเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเช็คอินได้ที่นี่ค่ะ ลู่จักรวาลสวนสตรอเบอรี่จ้า